บทที่หนึ่งร้อยหกสิบเก้า เรื่องที่รอได้และเรื่องที่รอไม่ได้ จางหยงหลบอยู่หลังต้นไม้ เห็นกับตาตนเองว่าสองคนนั้นนำกล่องใส่เงินไปเก็บไว้ในห้อง เมื่อทั้งคู่เดินออกไป เขาก็ออกจากที่ซ่อนแล้วยิ้มอย่างเจ้าเล่ห์พลางมองประตูห้องที่ใส่กุญแจเพียงดอกเดียว เขาออกแรงแค่เล็กน้อยก็สามารถสะเดาะแม่กุญแจได้แล้ว คงเป็นเพราะเขากำลังมีโชค อีกทั้งฟ้าดินคงจะเป็นใจ จึงช่วยให้เขากระทำการครั้งนี้ราบรื่นและสำเร็จอย่างง่ายดาย เมื่อนึกถึงเงินหนึ่งล้านตำลึงในกล่อง เขาก็ยังตื่นเต้นดีใจจนแทบจะสะกดกลั้นอารมณ์ไม่อยู่ เมื่อเปิดประตูเข้าไปก็เห็นเพียงห้องว่างเปล่ากับกล่องหนึ่งใบที่วางอยู่กลางห้อง จางหยงวิ่งตรงไปที่กล่องใบนั้นด้วยความตื่นเต้น เขารีบเปิดกล่องออกก็เห็นว่ากล่องเต็มไปด้วยตั๋วแลกเงินจำนวนมาก เขารู้สึกดีใจจนเนื้อเต้นราวกับตนเองตกลงไปในกองทรัพย์สมบัติ ซึ่งกำลังได้ครอบครองแต่เพียงผู้เดียว จางหยงยื่นมือสั่นเทาไปหยิบตั๋วแลกเงินในกล่องแล้วยิ้มอย่างลิงโลด ทันใดนั้นเองตาข่ายก็หล่นลงมาคลุมร่างของเขาไว้ เจ้าอีละหานเฟิงทะยานเข้ามาจากด้านนอกอย่างรวดเร็วช่วยกันจับตาข่ายคนละข้างแล้วรัดเขาอย่างแน่นหนาจนไม่สามารถกระดิกตัวได้ ซีหยุนจือกระตุกยิ้มด้วยความสะใจก้าวย่างอย่างเนิบนาบเข้ามาในห้องเมื่อจางหยงเห็นซีหยุนจือก็เข้าใจได้ทันทีว่าตนเองติดกับดักนางเสียแล้ว จึงตะคอกใส่อย่างเกรี้ยวกราด นางสารเลว จางหยงเพิ่งจะพูดได้ไม่กี่คำ ก็ถูกหานเฟิงเอาถุงเท้าเหม็นยัดเข้าไปในปากไม่ให้เขาพูดอะไรอีก ซีหยุนจือเดินมาหยุดตรงหน้าจางหยงพูดกับเขาด้วยน้ำเสียงเย็นชา หลายวันมานี้สบายดีไหม จางหยงส่งเสียงอู้อี้พูดไม่เป็นภาษาดวงตาแดงก่ำจ้องมองซีหยุนจือด้วยความอาฆาตแค้น ทว่านางกลับไม่รู้สึกสะทกสะท้านยังคงพูดต่อไปว่า ข้าลืมบอกเจ้าไป ว่าฮองเฮาองค์ปัจจุบันเป็นสหายที่ดีที่สุดของข้า เพราะหากเจ้ากล้าทำร้ายข้าคนเดียวก็ยังพอว่า แต่นี่เจ้าบังอาจทำเลวทรามกับสหายข้า แค้นครั้งนี้ข้าต้องชำระให้ได้เจ้าลองเดาสิว่า ข้าจะจัดการกับคนอย่างเจ้าอย่างไร นางไม่รอให้อีกฝ่ายตอบคำถามประคองท้องของตัวเองแล้วยืนตัวตรงก่อนจะหันหลังกลับ สั่งเจ้าอี้และหานเฟิงโดยน้ำเสียงราบเรียบ ชายผู้นี้ขโมยทรัพย์สมบัติของกองทัพพาเขาไปที่ศาลทหารและลงโทษตามกฎทหาร ขอรับฮูหยิน เจ้าอีและหานเฟิงรู้ดีว่าคนผู้นี้ชั่วช้าเพียงใด การที่ซีหยุนจือตลบหลังเล่นงานคนเลวอย่างนี้ทำให้พวกเขาสะใจมาก ทั้งสองนำตัวจางหยงที่ถูกมัดด้วยตาข่ายไปโยนใส่กลุ่มทหารที่มุงดูเหตุการณ์ด้วยความอยากรู้อยากเห็น เพื่อให้พวกทหารพาอีกฝ่ายไปรับโทษตามกฎ ขณะที่ปู้ฐานกำลังศึกษาแผนที่การรบอยู่ในกระโจมบัญชาการของแม่ทัพใหญ่ เขามองเห็นทหารหลายนายวิ่งผ่านกระโจมไปอย่างเร่งรีบ จึงเรียกทหารที่เฝ้าหน้าประตูเข้ามาถามก็ได้ความว่า เรียนท่านแม่ทัพใหญ่ข้าได้ยินมาว่าวันนี้ที่ศาลทหารจับหัวขโมยได้ขอรับ ปูฐานเดินมาหยุดข้างโต๊ะหนังสือพลางยกถ้วยน้ำชาขึ้นจิบ ถามด้วยน้ำเสียงราบเรียบ ขโมยอะไร เรียนท่านแม่ทัพ เขาขโมยเงินของกองทัพที่ฮูหยินซ่อนเอาไว้ขอรับ ได้ยินว่าเป็นจำนวนเงินถึงหนึ่งล้านตำลึงเลยทีเดียว ปูฐานกำลังจะจิบน้ำชาแต่เมื่อได้ยินคำตอบจากทหารเขาก็วางถ้วยลงแล้วก้าวยาวๆออกไปนอกกระโจมพร้อมกับตะโกนเรียกเสียงดัง เจ้าอี้ หานเฟิง สิ้นเสียงเรียกชายหนุ่มทั้งสองก็ปรากฏกายขึ้นทันทีปูฐานถามพวกเขาว่า ใครมันขโมยเงินของฮูหยินข้าสั่งให้พวกเจ้าดูแลฮูหยินให้ดีไม่ใช่หรือ ทั้งสองสบตากันเป็นหานเฟิงที่ตอบก่อนว่า คุณชายฮูหยินสั่งห้ามไม่ให้พวกเราบอกท่านขอรับ เจ้าคนนั้นมันเลวจริงๆมันหยามเกียรติและหมิ่นศักดิ์ศรีของฮูหยิน อีกทั้งยังลวนลามหลู่อี้และหลู่เย่ด้วยแต่ฮูหยินไม่อยากให้เรื่องนี้บานปลายก็เลยวางแผนตลบหลังมันได้สำเร็จขอรับ ปูฐานนิ่งฟังไม่ได้กล่าวอะไรออกมาเจ้าอีรีบพูดเสริมขึ้นว่า คุณชายขอรับเจ้าหมอนั่นมันเลวจริงๆคุณชายอย่าได้ตำหนิฮูหยินเลยนะขอรับ ปูฐานนิ่งฟังเจ้าอีละหานเฟิง เล่าเรื่องที่จางหยงทำร้ายซีหยุนจือหลู่อี้และหลู่เย่ในวันนั้น พังขุนคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะเดินออกจากกระโจมบัญชาการของแม่ทัพใหญ่ด้วยสีหน้าเคร่งเครียด เจ้าอีและหานเฟิงสบตากัน รู้ทันทีว่าตาแก่จางหยงชะตาขาดแน่เพราะดูจากท่าทางของคุณชายพวกเขา คงไม่ปล่อยมันไว้แน่นอน ด้านนอกศาลทหารมีทหารจำนวนมากมารอดูเหตุการณ์ด้วยความอยากรู้อยากเห็น เมื่อแม่ทัพใหญ่เดินเข้ามา ทุกคนก็รีบแยกย้ายหลบไปคนละทิศคนละทาง ปูฐานเดินตรงเข้ามาด้านใน เมื่อหัวหน้าศาลเห็นปูฐานเดินเข้ามาก็รีบลุกจากโต๊ะพิจารณาคดีแล้วเชิญให้แม่ทัพใหญ่นั่งแทน โดยมีซีหยุนจือนั่งอยู่ในตำแหน่งถัดมา เมื่อนางเห็นปู้ฐานเข้ามาก็ลุกขึ้นแล้วส่งสายตาเป็นเชิงถามไปยังเจ้าอี้และหานเฟิงที่ตามเจ้านายมาติดๆ เจ้าอี้ขยิบตาให้นางส่วนหานเฟิงส่ายหน้าเบาๆหญิงสาวจึงไม่เข้าใจว่าสองคนนี้ต้องการจะสื่ออะไรกันแน่ ปูฐานเหลือบตามองซีหยุนจือแล้วนั่งลงจางหยงซึ่งมีตาข่ายพันรอบตัวรีบฟ้องปู้ฐานโดยท่าทางราวกับสนิทสนมกันมานาน ท่านแม่ทัพใหญ่ข้าถูกใส่ร้ายนางผู้หญิงคนนั้นมันใส่ร้ายข้า ปูฐานมีสีหน้าเรียบเฉยจงใจวางท่าโดยการจัดปกเสื้อตัวเองแล้วถามว่า นางผู้หญิงคนไหนหรือ จางหยงเห็นท่าทีของปู้ฐานไม่ได้สนใจซีหยุนจือสักเท่าไหร่ก็ยิ่งได้ใจ เขามองนางที่มีสีหน้าเรียบเฉยแล้วพูดต่อ ก็หูหยินของท่านแม่ทัพใหญ่นั่นแหละขอรับ นางคิดว่าตัวเองมีอำนาจในมือล้นฟ้า คิดจะบดขยี้ข้าให้ตายคามือ รวมหัวกันกลั่นแกล้งข้ายังไม่พอ วันนี้ยังกล่าวหาว่าข้าขโมยเงินของกองทัพอีกช่างเลวทรามต่ำช้าสิ้นดี เจ้าอีได้ยินคำพูดของจางหยงก็ลุกพรวดขึ้นมาด้วยความโมโหแล้วชี้หน้าด่าไปว่า จางหยงเจ้ามันโลภอยากได้เงินของกองทัพถึงกับแอบสะกดรอยตามพวกเราไม่อย่างนั้นเจ้าจะรู้ได้อย่างไรว่าเงินของกองทัพซ่อนอยู่ในบ้านหลังนั้น จางหยงถูกเจ้าอี้ชี้หน้าด่าก็มีสีหน้าโกรธจัดเถียงกลับทันที ข้าเห็นพวกเจ้าทำลับๆล่อๆเกรงว่าจะทำเรื่องเสียหายต่อกองทัพต่างหาก ก็เลยสะกดรอยตามไปดูไม่คิดว่าต้องมาติดกับดักพวกเจ้าจนได้ เจ้าอีโตกลับว่า ฮะ ข้าก็คิดไม่ถึงว่าเจ้าจะโกหกหน้าตายแบบนี้ ข้าเดินเข้าเดินออกในจวนแม่ทัพใหญ่แล้วมันแปลกตรงไหน มีแต่เจ้านั่นแหละ กลางวันแสกๆยังกล้าลักลอบเข้ามาในจวนแม่ทัพใหญ่ ที่หน้าประตูก็ไม่มีการบันทึกการเข้าออกของเจ้า ข้าควรถามเจ้ามากกว่าว่าเจ้าเข้าไปในจวนแม่ทัพใหญ่ได้อย่างไร ข้า จางหยงถูกต้อนจนจนมุมเถียงข้างๆคูๆ ถึงอย่างไรข้าก็ไม่ได้เป็นคนขโมยพวกเจ้านั่นแหละที่ใส่ร้ายข้า เมื่อจางหยงยังปากแข็งเถียงอย่างไม่ละอายเจ้าอีกก็จนปัญญาจะด่าต่อทันใดนั้นเองผู้ที่นั่งอยู่หลังโต๊ะพิจารณาคดีก็เอ่ยถามจางหยงว่า เรื่องขโมยเงินของกองทัพค่อยว่ากันภายหลัง คำพูดประโยคนี้ของปู้ฐานเหนือการคาดเดาของทุกคนทำให้บรรยากาศที่อึมครึมตั้งแต่แรกยิ่งสับสนมากขึ้น เจ้าอิละหันเฟิงสบตากันพอไม่รู้ว่าคุณชายคิดจะทำอะไรแต่จางหยงกลับมีสีหน้าตื่นเต้นดีใจราวกับมีพระมาโปรดเขารีบคลานเข้าไปใกล้โต๊ะพิจารณาคดีที่ปูฐานนั่งอยู่แล้วพูดอย่างประจบประแจง ท่านแม่ทัพใหญ่ช่างปราดเปรื่องเหลือเกินข้าจางหยงขอคารวะ ต่อไปในภายภาคหน้าข้าจะขอตอบแทนบุญคุณของท่านให้ถึงที่สุดเลยขอรับ ปูฐานหายใจเข้าลึกเขาลุกจากที่นั่งไปหยุดยืนอยู่ตรงหน้าจางหยงใบหน้าท่านแม่ทัพใหญ่ฉาบรอยยิ้มบางๆแล้วพูดว่า เรื่องขโมยเงินกองทัพสามารถพักไว้ก่อนก็ได้ เรามาพูดเรื่องที่เจ้า ดูหมิ่นฮูหยินเมื่อหลายวันก่อนดีกว่า จางหยงมีสีหน้าเปลี่ยนไปทันทีซีหยุนจือทำท่าเหมือนจะพูดบางอย่างแต่ปู้ฐานกลับทำสัญญาณมือห้ามไว้ไม่ให้นางพูด เรื่องที่จางหยงลบหลู่ฮูหยินเมื่อหลายวันที่ผ่านมา ข้าเชื่อว่าคนในค่ายต่างก็รู้เรื่องนี้ดี ดังนั้นเรื่องเงินกองทัพจึงพักไว้ก่อนได้ แต่ข้าจะคิดบัญชีเรื่องนี้ก่อน จางหยงได้ยินก็ทำหน้าไม่ถูกเขาพูดละลักละล่ำ ท่านแม่ทัพใหญ่เรื่องนี้เอามาพูดที่นี่คงจะไม่ค่อยเหมาะสมกระมังขอรับ ทว่าปู้ฐานกลับส่ายหน้าแล้วพูดว่า เหมาะสมหรือไม่ข้าจะเป็นคนตัดสินเองเจ้าตอบคำถามข้าก็พอ เออ จางเหยียนทำเสียงกระแอม จากนั้นก็เล่าว่า ขอรับเมื่อหลายวันก่อนข้ามีปากเสียงกับผู้หญิงจริงแต่ก็เป็นเพียงเรื่องเล็กน้อยเท่านั้น ไม่เห็นต้องนำมาพูดให้เป็นเรื่องใหญ่โตเลยขอรับ ผู้หญิงก็มักจะขี้งอนขี้น้อยใจและขี้โมโหอย่างนี้ ท่านแม่ทัพใหญ่ไม่จำเป็นต้องสนใจหรอกขอรับ ปูฐานจ้องมองอีกฝ่ายด้วยสีหน้าเรียบเฉยทว่าดวงตากลับฉายประกายกร้าวจนจางหยงรู้สึกเสียวสันหลัง ก่อนจะได้ยินปู้ฐานพูดด้วยน้ำเสียงเหี้ยมเกรียม เจ้าได้พูดประโยคหนึ่งว่านางฮูหยินมันเป็นใครใช่หรือไม่ จางหยงเห็นความเหี้ยมเกรียมในแววตาของปู้ฐานที่จ้องมองมาอย่างรอคำตอบ ก็ถึงกับตัวสั่นสะท้านด้วยความกลัว ปู้ฐานกระชากคอเสื้อและยกร่างของจางเหยียนจนตัวลอยแล้วเหวี่ยงออกไปนอกศาลทหาร เสียงของปู้ฐานดังก้องอยู่ในหู วันนี้ข้าจะบอกเจ้าเองว่าฮูหยินเป็นใคร จบแล้วนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ หรือใครที่อยากสนับสนุนช่องนิยาย สามารถโดเนทมาได้ที่ช่องข้างล่างนี้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ